สาย เพิ่งตื่น ตื่น 9 โมงแล้วค่ะ มันหนาวหนาว ก็นอนเล่นกับหลานสองคนในห้องว่าซะ ข้อยนอนห้องโถงแล้วพี่น้อง ห้องนี้ข้อยบ่ได้นอนนะ มันนอนผู้เดียวนะ มันว้าเหว่ เขาไปนอนอยู่หั่นนะ สาย เพิ่งตื่น ตื่น 9 โมงแล้วค่ะ มันหนาวหนาว ก็นอนเล่นกับหลานสองคนในห้องว่าซะ ข้อยนอนห้องโถงแล้วพี่น้อง ห้องนี้ข้อยบ่ได้นอนนะ มันนอนผู้เดียวนะ มันว้าเหว่ เขาไปนอนอยู่หั่นนะ มีความรู้สึกว่า เออ หลานก็อยู่หั่น น้องก็อยู่หั่นน่ะนะ เออ พอได้ยินเขาเจ้าเถียงกันปักแป๊กปักแป๊กปักแป๊กนะพี่น้อง
ย้านบ่หั่นดอก
บ่ มันก็บ่ย้านดอก มันหักเป็นอะไรบ่ เพราะว่าหยังฮู้บ่ อ้นเป็นหยังคือมักนอน มันมีปลั๊กไฟอยู่หั่นล่ะ มันเหมาะเจาะกับเฮาเล่นมือถือว่าซั่นซะ เออ บ่ต้องไปต่อสายต่อยืดต่อยาวหั่นนะ เอาสิมานอนห้องเจ้าของก็เอา ผัวบ่อยู่ลูกบ่อยู่ก็แฮงห้องใหญ่หั่นล่ะ มันแฮงคัก โอ้ เฮ็ดโอ่งโว่ง ก่อน
กินน้ำได้
โอ้ย พี่น้องเอ้ย จักแม่นผู้ใดสิอยากนำ <laughs> เว้าดักเฮาเลย ไม่กินนำใดว่าซั่น จักผู้ใดอยากนำ ภาษาต้มมาม่าซื่อๆ ก็ได้
เสร็จหาเลย
ปากแดงๆ เด้อมัน ปากแดงๆ แฮงจืด แฮงอืด แฮงดำ เรื่องนางทองประกายนี่แหละ นางทองประกายแสบมันบ่แล้วได้ น้องเอ้ย ยังจริงจังอยู่ได้เรื่องสิปาดคอนาง ยังจริงจัง ข้อยนึกออกแล้ว มันบอกให้ข้อยไปย้อนเบิ่งคลิปกินมาม่า อ่ะ ข้อยก็ไปย้อน ข้อยเว้าหยังร้ายแรงบ่ ข้อยก็ไปฟังเบิ่งได๋ ข้อยก็ฟังเบิ่ง เออ กูเว้าแบบนี้เนาะ เออ ข้อยน่ะบ่ได้คิดไปว่า เออ มันสิผิดตับผิดไตคนที่อันนั้นหั้นนะ เออ เฮาบ่ได้เว้าแบบน้ำเสียงแบบ โอ้ แบบ ถ้ามึงบ่ไปหากู ถ้ามึงเฮ็ดอันนั้นนี่ ความหมายนั่น สาวน้อยถามว่า เสร็จมันไปหาเฮ็ดหยัง ข้อยแล้วก็ซิมใส่ว่า ให้มันไปโอนเงินให้ สิใส่มันไปโอนเงินให้ แล้วข้อยก็เลยว่า อันมันบ่เสียอีกบ่น้อ เออ สาวน้อยว่า มันสิบ่เสียดอก ให้มันเมี้ยนดีๆ อีหยังนี่แหละ สาวน้อยว่า ให้มันเก็บดีๆ เมี้ยนดีๆ นี่แหละมนต์ว่า ในทำนองนี่แหละ คุยกันซุบซิบซุบซิบกับสาวน้อยหั้นนะ สุเจ้าบ่ได้ยินดอก เพราะว่าหยัง มันสิบ่เสียบ่ เพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์น่ะ นางทองให้ไปเอาเงินน่ะ นางเฮ็ดเงินเหี่ย เรื่องของเรื่องนั่น ก็เลยสิใส่มันอีก แล้วมันสิเฮ็ดเหี่ยอีกบ่น้อ ความหมายหั้นนะ ถ้ามันเฮ็ดเหี่ยอีก ข้อยก็สิปาดคอมัน ข้อยเว้าหั้นนะ ข้อยเว้าเล่นนะนะ พี่น้องเอ้ย เออ แล้วพากันจริงจังบาดนี้ ป๊าดโธ่ เป็นพิษเป็นไอ มาเปรียบเทียบ ถ้าเกิดมีคนว่าให้น้องมานา มีคนว่าเขาจะเอาน้องมานาปาดคอน้องมานา แล้วความคิดจะเป็นยังไงนู่นนี่นั่น คนที่เขาว่าให้น้องมานานะยิ่งกว่าเอามีดปาดคอเขาอีกค่ะ ยิ่งกว่าหั้นอีก นะ ไปว่าไปปกป้องแน่ น้องมะนาวเป็นคนไทย แต่อีทองเป็นคนลาว เอาไหม คำว่าแต่ว่าคนไทยเขาถือ อ้าว คนไทยถือ เจ้าก็ควรปกป้องคนไทย เอานะแม่ น้องทองลาวบ่ได้มีความผิดหยังดอก เฮาก็แค่เว้ากับสาวน้อยไปซื่อๆ อย่าสิจริงจังหลายว่าเพิ่นคนลาวหรือคนไทย มันก็คนคือกันนั่นแหละ เออ ถ้าแต่ว่าเจ้าเป็นคนไทย คนไทยเขาถือเขาไม่ให้พูดแบบนี้ กูก็ถือคือกัน ถ้าด่ามันกูเสียๆ หายๆ นั่น เออ คำกับคนไทยถือ สองคำกับคนไทยถือ เออ ลาวหรือไทยมันก็คนคือกันหั่นแหละ คือกันแต่ว่าบ่ได้กินขี้ นี่ขนาดนั้น ข้อยบ่ได้เคยฮ้ายมันได้อีทองอะนะ เออ เผื่อมันอยากกินของอ้นน้อยขายแล้วข้อยก็ยังซื้อให้มัน เออ ข้อยยังเอานำแม่ทอง อยากกินหยังก็เอานำแม่ สาวสิจ่ายให้ มันก็ยังกิน มันก็ยังเอา กู้เทื่อ ใส่ไปปุ๊บก็ให้เทื่อละ 40 บาท 30 บาท ถ้าใส่ไปนั่น หากเฮาบ่กล้าใส่แล้วพี่น้อง ข้อยบ่กล้าใส่แล้ว ข้อยย้านมันเป็นอีก จักหน่อยผัดรถล้มรถคว่ำอีก สิเป็นย้อนเฮา เอาละ คอมัน ข้อยก็เว้าแบบนี้แหละ เออ ข้อยบ่ได้ว่าว่าสิเอามีด ข้อยบ่ได้ใส่ ข้อยบ่ได้มีคำว่ามีมีดเลย มีแต่ว่า เออ สิปาดคอมัน มีแต่ว่าแบบนี้ เออ หมอนก็เหมือนกันว่าซั่น ชอบใช้ ครอบครัวมันน่ะ ชอบใช้อำนาจ เบ่งอำนาจกับเขาว่าซั่น นั่นคือบ่เอาไปเลี้ยงเองซะเนาะ อีทองไม่เอาคนอื่นได้สาวน้อยเลี้ยงนะ ที่มาคอมเมนต์นะเลี้ยง มันอยากมาอยู่ ข้อยก็สิไล่มันหนี ถ้าเป็นข่อยนะ ถ้ามาเฮ็ดนะข่อยแบบมีปัญหาแบบนี้ค่ะ พี่น้องเอ้ย เออ อีทองมันบ่ได้เฮ็ดได้ว่าพุ่นพวกคอมเมนต์นะมันเฮ็ดอย่างนี้ให้มันมีปัญหา เบิ่งซิว่าลองอีทองบ่อยู่นำลาวค่ะ เออ ชีวิตมันสิไปตกระกำลำบากอยู่ไส ไปอยู่นำพ่อค่ะบ่ ไปอยู่แบบนั้นอยู่แบบนั้นค่ะบ่ มีแต่ผู้ชายนะ มีแต่ขี้ม้าขี้ยาอยู่ลุ่มนะ เออ ถ้าลาวเป็นผู้ชายคืออ้าย ลาวก็อยู่ได้อยู่นำพ่อ อันนี้เป็นแม่ญิงเริ่มนับมื้อใหญ่ แม่น้อยพี่น้องเอ้ย ตายแหละ ข้อยแล้วก็งึดพวกมัน นะแม่ มาอาสาไปแล้วแม่รับเลี้ยงนะแม่ เอาไปอยู่นำ ให้ลาวมีอนาคต มีเงินเดือนกิน เอาไปเท่าได้กับมีดนี่ พูน อีนะก็ได้เนาะ บาดนี้ข่อยตีแล้ว บาดนี้ข่อยบอกแล้วว่าบ่ให้เล่นมีด บก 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 นี่ นี่ ห่วย ฮู้จักบ่มันสิบาดมือ ถูกมันเดินทางไปทางใดกูก็ขอให้มันตายโหง ถูกมันเดินทางไปทางใดกูก็ขอให้มันตายโหง อ๋อ ถูกมันตายโหง อ๋อ ถูกมันตายโหง เป็นอะไร
เหี้ยตายรถนี้เนาะ เหี้ยตายรถนี้เนาะ เหี้ยตายรถนี้เนาะ
ปาดคอมันที ปาดคอมันที ปาดคอมันที